สวัสดีค่ะ ตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย บ้านถือเป็นศูนย์กลางชีวิตที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
แล้วเรื่องของฮวงจุ้ยหรือฟงฉุยเนี่ย ก็เป็นศาสตร์ที่แบบว่าใช้เลือกบ้าน จัดบ้านเพื่อเสริมทั้งโชคลาภความสุข ความเจริญรุ่งเรืองต่างๆ นานา
ใช่เลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ มาลองดูหลักคิดสำคัญสำคัญจากข้อมูลที่เราได้มา ว่าเอ๊ะ คนจีนเขามองเรื่องการเลือกบ้านยังไง มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังกันบ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือทำเลที่ตั้งค่ะ
ครับทำเลนี่ถือเป็นพื้นฐานเลยนะ คือหลักการง่ายๆ แต่สำคัญมาก ก็คือบ้านควรจะอยู่ในที่ที่เอ่อด้านหน้ามีน้ำแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีภูเขา หรือว่าเป็นที่สูงๆหน่อย
อ๋อ น้ำหน้าเขาหลัง
ใช่ครับ น้ำก็เหมือนสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง โชคลาภส่วนภูเขาก็คือความมั่นคง การสนับสนุนที่ดีอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็ยังช่วยเรื่องการไหลเวียนของพลังงานที่ดี หรือที่เรียกว่าชี่ด้วย
น่าสนใจจังค่ะ มีน้ำมีภูเขาคอยหนุนแล้ว มีทำเลแบบไหนที่เราควรจะเลี่ยงเป็นพิเศษไหมคะ
โรงพยาบาล หรือว่าที่รกร้างต่าง
ทำไมล่ะคะ
ๆ เพราะเชื่อว่าพลังงานพวกนี้มันจะนิ่ง ๆ หรือบางทีก็เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะไปรบกวนพลังงานดีหรือชี่ของบ้านได้ครับ คือพลังงานชี่ที่ดีเนี่ยมันควรจะสดใสไหลเวียนสะดวกนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากทำเลแล้วเนี่ย การหันหน้าของตัวบ้าน หรือว่าทิศทาง อันนี้ก็คงสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ทิศที่นิยมกันมาก ๆ เลยก็คือทิศใต้ หรือไม่ก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้
เพราะอะไรคะ
เพราะเป็นทิศที่รับแดดเช้า แดดอุ่นๆนะครับทำให้บ้านสว่างไม่อับชื้น แล้วก็ยังรับลมธรรมชาติได้ดีด้วย ส่งผลให้พลังงานชี่ไหลเวียนสะดวก คนอยู่ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าด้วยครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่าทิศตะวันตกที่รับแดดบ่ายเต็มๆเลยเนี่ย ก็คงจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ร้อนจัดทำให้บ้านร้อนอบอ้าวอยู่ไม่สบาย และก็ในทางความเชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นทิศที่พลังงานเริ่มเอ่อโรยรา อาจจะไม่ส่งเสริมความรุ่งเรืองเท่าทิศใต้นะครับ
พอพูดถึงหน้าบ้าน มีเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ ค่ะ เรื่องถนนหรือทางที่มันพุ่งตรงมาหาบ้านเลย ที่เขาเรียกว่าทางดิ่ง หรือทางสามแพร่ง อันนี้ต้องระวังยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ลักษณะทางดิ่งคือถนนพุ่งเข้าประตูบ้านตรงๆเลยเนี่ย อันนี้ถือเป็นทรายชี่ หรือพลังงานพิฆาตที่ค่อนข้างแรง
โห พลังงานพิฆาต
ครับ เชื่อว่าจะส่งผลไม่ดีกับคนในบ้าน อาจจะทำให้ไม่สงบสุข หรือเจอเรื่องไม่คาดฝันได้ บ้านหัวมุมถนนก็คล้ายๆกัน ต้องดูว่ารถวิ่งพุ่งเข้าหาตัวบ้านหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วพอเข้ามาในตัวบ้านบ้างล่ะคะ เรื่องประตูหลัก ประตูหน้าบ้านนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ ในแง่การรับพลังงาน
สำคัญมากๆครับ ประตูหน้าบ้านนี่เปรียบเหมือนปากเลย ที่รับพลังงานชี่เข้ามาในบ้าน หลักการสำคัญข้อหนึ่งเลยคือ ประตูหน้าเนี่ยไม่ควรจะเปิดมาแล้วเจอประตูหลัง หรือหน้าต่างบานใหญ่ด้านหลังตรงกันพอดีเป๊ะ
อ๋อทำไมคะ
เพราะว่ามันจะทำให้พลังงานชี่ดีๆ ที่เข้ามาเนี่ยไหลออกไปทันทีเลย ไม่มีการกักเก็บสะสมพลังงานไว้ในบ้าน เหมือนเอ่อเงินทองเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปหมด เก็บไม่อยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนลมพัดผ่านทะลุไปเลย
ใช่ครับประมาณนั้นเลย แล้วถ้าเปิดประตูหน้ามาเจอล่ะ บันไดขึ้นลงเหรอครับ หรือว่าเจอประตูลิฟต์เลย
อันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันครับ มีความเชื่อว่าพลังงานดีๆ มันจะไหลออกไปเร็ว หรือถูกดึงลง ทำให้เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คราวนี้ลองมาดูการจัดวางข้างในบ้านกันบ้าง มีจุดไหนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม ภายในบ้านเนี่ยอย่างห้องนอนก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่สงบสงบหน่อย ไม่พลุกพล่าน แล้วก็ไม่ควรอยู่เหนือห้องครัวหรือห้องน้ำ
เพราะอะไรคะ ครัวกับห้องน้ำ ห้องครัวมันมีความร้อนจากเตาไฟ ส่วนห้องน้ำมันมีความชื้นสะสม พลังงานพวกนี้อาจจะรบกวนการพักผ่อนได้ ส่วนเตียงนอนเองก็ไม่ควรวางตรงกับประตูห้องพอดี มันจะทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยนอนไม่เต็มอิ่ม ส่งผลต่อสุขภาพได้ครับ
แล้วห้องครัวล่ะคะ ที่เกี่ยวกับปากท้องความอุดมสมบูรณ์
ครับ ห้องครัวก็สำคัญ ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ปกติก็จะอยู่ส่วนหลังๆของบ้านหน่อย จุดที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือการวางเตาไฟ ซึ่งเป็นธาตุไฟเนี่ย ไม่ควรจะอยู่ตรงข้าม หรือว่าติดกันกับอ่างล้างจานหรือตู้เย็น ซึ่งเป็นธาตุน้ำ
อ๋อ ไฟกับน้ำ
ใช่ครับ ตามหลักเบญจธาตุแล้ว ไฟกับน้ำนี่เป็นธาตุที่ขัดแย้งกันโดยตรงเลย การวางไว้ใกล้กัน หรือตรงข้ามกัน อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ ความสามัคคีของคนในบ้านได้ครับ
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องในตัวบ้านแล้ว สภาพแวดล้อมรอบๆบ้านก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ตามหลักแล้ว ด้านหลังบ้านควรจะมีอะไรที่ให้ความรู้สึกมั่นคง อาจจะเป็นเนินสูงๆหน่อย หรือมีตึกที่สูงกว่า หรือเป็นกลุ่มต้นไม้ใหญ่ ๆ ก็ได้ครับ เสมือนเป็นเต่าดำคอยค้ำจุนสนับสนุนเรา
เต่าดำ แล้วด้านหน้าล่ะคะ
ส่วนด้านหน้าก็ควรจะเป็นที่โล่งโปร่งๆหน่อย หรือถ้ามีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น บ่อน้ำสระน้ำ อันนี้จะยิ่งดีเลยครับ เสมือนเป็นหงแรงที่ช่วยเปิดรับโชคลาภโอกาสดีๆ ให้เข้ามาหาเรา
สุดท้ายเลยค่ะ รูปทรงของตัวบ้านเองล่ะคะ มีผลด้วยไหม
มีผลครับ รูปทรงที่ดีที่สุดเลยคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะมันสื่อถึงความสมดุล ความสมบูรณ์ แล้วก็ความมั่นคงแข็งแรง
แล้วทรงที่ไม่ดีล่ะคะ
ก็ควรจะเลี่ยงบ้านที่รูปทรงแปลกๆ เว้าๆแหว่งๆ หรือมีมุมที่ไม่สมส่วนนะครับ เพราะเชื่อว่าส่วนที่มันขาดหายไป อาจจะส่งผลกระทบกับสมาชิกในบ้าน หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับทิศนั้นๆ ได้
โห วันนี้เราได้คุยกันหลายประเด็นสำคัญเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องทำเลทิศทาง ประตู การจัดวางภายใน รูปทรงบ้าน แล้วก็สภาพแวดล้อมรอบๆด้วย ซึ่งมันสะท้อนวิธีคิดของคนจีนในการเลือกบ้านจริง
ใช่ครับ จะเห็นว่าฮวงจุ้ยเนี่ย มันเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากนะครับ ระหว่างการสังเกตธรรมชาติ หลักภูมิศาสตร์ และก็ความเชื่อต่างๆ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความสมดุล ความสงบสุข แล้วก็ความมั่งคั่งให้กับคนอยู่
ๆ หัวใจสำคัญก็คือการพยายามเลี่ยงสิ่งที่เชื่อว่าเป็นพลังงานไม่ดี อย่างทำเลใกล้สุสานหรือทางที่พุ่งชนบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็เสริมปัจจัยที่นำพลังงานดีๆ เข้ามา อย่างเช่น มีน้ำหน้าบ้าน มีภูเขาหรือที่สูงๆด้านหลัง หรือหันบ้านไปในทิศที่ดี รับแสงรับลม
ถูกต้องครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการไหลเวียนของพลังงานชี่ภายในบ้านนี่แหละครับ การจัดวางประตูหน้าประตูหลังให้เหมาะสม การแยกธาตุที่ขัดกันอย่างไฟกับน้ำในครัว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างสมดุลให้พลังงานที่ดีมันหมุนเวียน แล้วก็คงอยู่ในบ้านเราได้ ถึงแม้ว่าหลักการพวกนี้จะมีรากฐานมาจากความเชื่อโบราณนะครับ แต่ลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้ครับว่า แนวคิดเรื่องความสมดุล การไหลเวียนของพลังงานที่ดี แล้วก็ความกลมกลืนกับธรรมชาติ ซึ่งเป็นแก่นของฮวงจุ้ยเนี่ย มันยังคงมีความหมายหรือว่าเราจะเอามาปรับใช้กับการเลือกบ้านหรือออกแบบบ้านในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง
อืม ก็น่าคิดนะคะ
กับ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คำทำตำราเป๊ะๆทุกอย่าง แต่การคำนึงถึงความสมดุล ความสบายในการอยู่อาศัย ความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ก็น่าจะเป็นมุมมองที่เอาไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดกันต่อได้ครับผม